สวัสดีครับ มามาแล้วนะครับกางเกงทำงาน ปนลำลองครับเป็นผ้าญี่ปุ่นสวยๆนะครับเป็นเอวยืดๆใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้นะครับเป็นสินค้าที่ขายดีของทางร้านอีกตัวหนึ่งนะครับสินค้าเราตัวนี้เรารีดให้เรียบร้อยนะครับเรายิงป้ายให้เรียบร้อยยิงป้ายเรียบร้อยสวยงามสินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับ ตัวอย่างสวยๆนี่เป็นงานญี่ปุ่นนะครับนี่เป็นเอวยืดๆเห็น S M L ประมาณนี้ครับ S M L X L นะครับประมาณนี้นะครับ นี่เป็นเอวยืดๆขายง่ายๆเป็นสินค้าที่ทางร้านก็ขายเองด้วยนะครับ สวยๆทุกตัวเนี่ยใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้นะครับ ยืดยืดทุกตัว สินค้าเป็นสินค้าตัวนี้ขายดีมากๆนะครับเป็นสินค้าที่ขายได้ทั้งปีนะครับ ใส่ได้หลายกลุ่มลูกค้านะครับกลุ่มวัยรุ่นใส่ได้กลุ่มผู้ใหญ่ใส่ดีนะครับ เอวยืดมันเป็นสินค้าที่ขายง่ายๆนะครับสินค้า ขายได้ทุกตลาดนะครับขายได้ทุกขายได้ทั้งปี สวยๆทุกตัวยืดๆเน้นเอวยืดทุกตัว เนี่ยสวยมาก ใครขายกางเกงในแนวนี้อยู่จัดได้เลยนะครับ เอวยืดทุกตัวขายง่ายๆนะครับ เห็นไซส์ S M L X L ประมาณนี้นะครับไซส์คนไทยขายง่ายๆ สวยทุกตัวสวยทุกตัว เอวยืดยืด โอ้โหสวยสวยสวย ขาวครีมก็สวย ยืดยืดทุกตัวนะครับเน้นว่ายืดทุกตัวครับขายง่ายๆครับ ผ้ายืดยืด ใส่ลำลองได้ใส่ทำงานได้นะครับ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับเป็นกางเกงทำงานปนลำลองนะครับใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้นะครับเป็นงานญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ ขายง่ายเป็นสินค้าที่ขายดีขายได้ทั้งปีอีกต่างหากนะครับ ใครสนใจยังไงก็ทักมาเลยนะครับสินค้ามีส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ